สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการเรื่องเล่าชาววัง
ค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะ อยู่กับดิฉันแคทปพิชยาค่ะ
และดิฉัน Kanaa ธีราพรค่ะ
โดยวันนี้นะคะเรามีสาระดีๆ มีสาระคดีมาฝากท่านผู้ฟังนะคะ นั่นก็คือเรื่องของท้าวทองกีบม้า ที่ได้ชื่อว่าเป็นราชินีของขนมไทยค่ะ
ค่ะ อืม
โดยถ้าเราพูดถึงท้าวทองกีบม้าเนี่ย เราจะนึกถึงละครเรื่องหนึ่งเลยค่ะพี่ Kanaa
เรื่องบุพเพสันนิวาสใช่ไหมคะอ่า
ใช่ โดยเรื่องนี้เนี่ยได้คุณซูซี่สุสีดาแน่นหนาเนี่ยมารับบทเป็นท้าวทองกีบม้านั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
โดยวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับ ข้อมูลเรื่องราวประวัติศาสตร์ของเขาว่าเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไรถึงได้ชื่อว่าเป็นท้าวทองกีบม้าและได้ตำแหน่งเป็นราชินีของขนมไทยค่ะ
ค่ะ
โดยตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะ เธอมีชื่อว่ามารีกีมาหรือชื่อเต็มที่ว่ามารีอากูโยมาเดปิญญานั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นสุภาพสตรีช่วงกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นภรรยาของเจ้าพระยาวิชเยนหรือว่าคอนสแตนตินฟอลคอนนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยคอนสแตนตินฟอลคอนเนี่ยนะคะเป็น ทำหน้าที่เป็นราชการในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งเธอเนี่ยมีชื่อเสียงมาจากการปฏิบัติหน้าที่เป็นหัวหน้าห้องเครื่องต้นวิเศษในราชสำนัก โดยตำแหน่งของเธอเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นท้าวทองกีบม้า ว่ากันว่านางเนี่ยได้ประดิษฐ์ขนมไทยที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารโปรตุเกส อาทิเช่น ทองหยิบ
ค่ะ
ทองหยอด ฝอยทอง ทองม้วน หรือว่าหม้อแกงที่เราเคยได้ยินกันทั่วไปนั่นเองค่ะ
อื ม
จนเธอเนี่ยได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งขนมไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาทำความรู้จักประวัติคร่าวๆของนาง โดยเดี๋ยวจะให้พี่ Kanaa เป็นคนเล่าให้ฟังค่ะ
ค่ะ คุณมาริอานะคะได้สมรสกับพระยาวิชเยนนะคะหรือว่าคอนสแตนตินฟอลคอนนะคะขุนนางชาวกรีกอันเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แต่ชีวิตที่รุ่งโรจน์ของเธอก็พลันดับวูบลงนะคะเพราะว่าเมื่อพระยาวิเศษชัยเยนผู้เป็นสามีนะคะถูกตัดสินประหารชีวิตแล้วก็ริบราชบาตรหลังเกิดจลาจลก่อนสิ้นราชการสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเพียงไม่กี่วันค่ะ
ค่ะ
ด้วยเหตุนี้นะคะมาริอาจึงมีสภาพสิ้นเนื้อประดาตัวค่ะนางเนี่ยต้องประสบเคราะห์แล้วก็ความทุกข์อย่างสาหัสทั้งยังต้องทนทุกข์ทรมานเวทนากับการคุมขังค่ะต่อมานะคะได้ถูกนำตัวไปเป็นคนใช้ในวังแต่ว่าโชคร้ายของนางยังไม่หมดเท่านี้นะคะคุณแคท
ค่ะ
เมื่อหลวงสรศักดิ์เนี่ยพระโอรสในสมเด็จพระเทพพระราชาค่ะ อ่ามีพระประสงค์ที่จะนำนางเนี่ยค่ะไปเป็นภริยานะคะมีการส่งคนมาเกลี้ยกล่อมพร้อมคำมั่นนานับประการเมื่อไม่สมดังประสงค์เนี่ยก็แปลเป็นความเกลียดแล้วก็ขู่อาฆาตค่ะตลอดเวลาทุกข์ลำบากนี้นะคะนางเนี่ยพยายามทุกวิถีทางเลยนะคะที่จะติดต่อกับชาวฝรั่งเศสเพื่อจะออกจากแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาบาทหลวงเดอะแบสเนี่ยได้บันทึกเหตุการณ์ดังกล่าวว่าเรายังได้ทราบต่อมาอีกถึงความทุกข์ทรมานที่เธอได้รับจากการถูกทอดทิ้งในคราวนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะประวัติของนางก็หายไปช่วงหนึ่งค่ะแต่ว่าปรากฏอีกครั้งว่านางกลับมาอยู่กรุงศรีอยุธยาอีกครั้งนะคะนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆของนางค่ะ
ค่ะ ค่ะโหตั้งแต่ที่ฟังมานี่รู้สึกว่านางนี่ก็ได้รับ เรียกว่ามีมรสุมชีวิตหลายๆอย่างเลยนะคะ
ใช่รู้สึก
กว่านางจะแบบได้ถึงขั้นเป็นท้าวทองกีบม้าหรือว่า
ใช่ค่ะ
ได้รับตำแหน่งนี้นะคะนางก็รู้สึกว่าฝ่าฟันชีวิตมีความลำบากยากเข็ญถึงจะเจอความสุขสบายแต่ก็ได้รับความลำบากมากมายเลยนะคะค่ะต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงขนมที่ชื่อว่าท้าวทองกีบม้าเนี่ยเป็นคนทำขึ้นนั่นเองค่ะ
ใช่ ค่ะ
เมื่อครั้งที่ว่าท้าวทองกีบม้าเนี่ยนะคะเข้ารับราชการในห้องเครื่องต้นนั่นเองค่ะโดยเป็นผู้กำกับเครื่องชาวพนักงานหวานในพระราชวังก็ได้สร้างสรรค์ขนมหวานหลายชนิดเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งนางเนี่ยได้ดัดแปลงมาจากต้นตำรับอาหารของโปรตุเกสนั่นเอง
อ๋อ อ่าอ่าค่ะ
ใช่ โดยนางเนี่ยได้ทำขนมหวานของไทยโดยผสมผสานความรู้ด้านอาหารที่มีมาแต่เดิม
ค่ะ
เข้ากับวัตถุดิบในท้องถิ่น
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะยังสอนความรู้ดังกล่าวให้แก่เหล่าสตรีในบัญชา
อืม
จนตำรับเป็นที่เผยแพร่โดยทั่วไปแล้วก็ตกสู่ทอดอาณาจักรอนุชนรุ่นหลังนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่โปรตุเกสได้แพร่หลายในสังคมไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูว่าขนมไทยที่นางประดิษฐ์น่ะมีอะไรบ้าง
อืมค่ะ
อย่างเช่นทองม้วน
อืมทองม้วนอ่าค่ะ
ทองหยิบ ทองหยอดทองพูอันนี้เราไม่เคยได้ยินกันเลยเนาะ
ทองพูถ้าจะให้บอกลักษณะจะเหมือนขนมแอร์แคร์สมัยเนี้ยค่ะแต่ว่าจะไม่ค่อยเห็นใครขายแล้วนะคะคุณแพทเพราะว่าค่อนข้างที่จะหาซื้อยากนิดนึง
ค่ะ หาซื้อยากแล้วก็หากินยากด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทองโป่งทองโป่งนี่ก็ไม่ค่อยเห็นเนาะแล้วก็ไม่รู้จักเลย
ทองโปร่ง ใช่ค่ะ
แล้วก็มีฝอยทอง อันนี้เป็นขนมยอดฮิตเลย
อ่าฝอยทองอันนี้
ใครๆหลายๆคนก็ชอบ
ใช่หาซื้อง่ายอยู่
ใช่ แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บ อันนี้หลายๆไส้อันนี้ในสมัยนี้ก็ทำหลายๆไส้หลายๆรสชาติเนาะ
อื ม อืมค่ะ
แล้วก็มีขายทั่วไปหาซื้อได้ง่ายเลย
ค่ะ
แล้วก็มีขนมหม้อแกง
อ๋อขนมหม้อแกงค่ะ
ใช่เป็นขนมขึ้นชื่อดังของจังหวัดเพชรบุรีเนาะ
อืมใช่ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็มีขนมสังขยา
สังขยาด้วย
ขนมผิง
ขนมผิงก็ส่วนขนมผิงส่วนตัวดิฉันชอบค่ะชอบมากหาซื้อง่ายด้วยแล้วก็มีอะไรอีกคะคุณแคท
อือฮึ ใช่ มีสัมปนีอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักเนาะ
อ๋อสัมปันนี อืมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันค่ะ
ค่ะแล้วก็มีขนมขิงค่ะ
ขนมขิงคล้ายๆขนมผิงไหมคะ
ขนม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะนี่ก็ไม่เคยรับประทานเหมือนกันถ้าผู้ฟังท่านใดที่เคยรับประทานก็ลองแชร์ความรู้หรือว่าแชร์ว่ารสชาติมันเป็นยังไงได้นะคะ
อ่าโอเคค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีขนมไข่เต่า
อืมไข่เต่ากินบ่อยหน้ามอเรามีใช่ไหมคะ
ใช่หน้ามอเรามีแล้วก็คือแบบรสชาติคือ the best
เออค่ะต้องไปหาลอง
อร่อยมาก ร้านกล้วยทอดก็มีเนาะ
<laughs> ค่ะใช่หาซื้อง่าย
ค่ะแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยอันนี้เป็นขนมโปรดของคุณ Kanaa นั่นก็คือลูกชุบนั่นเอง
ใช่ ค่ะดิฉันทำเป็นด้วยนะคะคุณแคทจะบอกให้
ไหนอยากลองชิมขอลองชิมได้ไหม
<laughs> แต่ว่าต้องกลับไปหาครอบครัวเก่าก่อน
โอเคค่ะ ที่เขาชอบเอามาปั้นเป็นแบบรูปต่างๆเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะค่อนข้างที่จะทำยากนิดนึงหลายขั้นตอน
เด็กๆน่าจะชอบ มีสีสันน่ารับประทานเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะแต่ว่าขนมพวกนี้เนี่ยก็ยังมีการดัดแปลงแล้วก็คล้ายคลึงมาจากขนมของโปรตุเกสอีกหลายๆอย่างเลยนะคะเช่นฝอยทองเนี่ยก็ดัดแปลงมาจากขนมของโปรตุเกสซึ่งของโปรตุเกสเนี่ยจะรสชาติค่อนข้างหวานน้อยกว่าของบ้านเรา
อืมค่ะ อืม
บ้านเราเนี่ยจะเน้นไปทางหวานสีสันสดใสเพราะว่าใช้ไข่แดงของไข่เป็ด
อ๋อ
ซึ่งมีสีแบบแดงกว่าไข่ไก่บ้านเรา
ค่ะค่ะ
ใช่แล้วก็มีขนมลูกชุบที่เราพูดไปเมื่อกี้
อ่าค่ะ
ขนมผิง
ค่ะ
ขนมผิงนี่น่าจะเป็นเหมือนขนมกรอบๆ
ใช่ใช่กรอบ
กลิ่นอบควันเทียนหน่อยไหม
อร่อยนะคะส่วนตัวชอบมาก
ใช่ถ้าเนี่ยท่านผู้ฟังที่อยากจะรับประทานขนมที่เราพูดมาเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ง่ายมากนะในช่วงนี้แต่บางอย่างก็อาจจะหาซื้อไม่ได้แล้ว
รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ร้านสะดวกซื้อขนมไทยมีจะแทบทุกชนิดแล้วนะคะคุณแคทใช่ไหมคะ
เราเดี๋ยวต้องไปหาดูบ้างว่าจะมีขนมอะไรที่แบบพ่อจะซื้อได้บ้างในช่วงนี้
ใช ค่ะ
หรือว่าถ้าท่านผู้ฟังเนี่ยอยากจะทำเองก็สามารถศึกษาสูตรได้จากอินเทอร์เน็ตตำราหนังสืออาหารหรือว่า
อืม
ตาม YouTube
ค่ะ
อย่างนี้แล้วเราก็สามารถปรับแปลงรสชาติเปลี่ยนแปลงรสชาติว่าเราชอบหวานน้อยหวานมากอะไรเงี้ย
ใช่ตามที่เราชอบเลย
ใช่ก็สามารถหาซื้อได้นะคะตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลองดัดแปลงดูนะคะแล้วก็ช่วยกันมาแนะนำว่าสูตรไหนอร่อยก็ช่วยกันแนะนำได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ thai.ac ด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะรายการเรื่องเล่าชาววังของเรานะคะก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันแคทปพิชยาแล้วก็คุณ Kanaa ธีรพรนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ